สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อไหวคนเดิมนะครับเนาะหรือว่าสวัย Channel ครับวันนี้พ่อไหวกับมาอยู่ที่อ่า วัดจานดาวเนาะครับเนาะอยู่ไกลครับไกลครับเดินทางมากะมากับพร้อมพร้อมกันหลายช่องอยู่ครับอืมก็เลยอ่าเพิ่นอาจารย์ดาวเพิ่นคือเออบางหันเนาะครับเนาะเพิ่นแม่ตะเคียนเพิ่นให้ไว้นะครับอ่า เก้าเจ็ดสามครับซึ่งมันก็ออกตัวกลับสองตัวบนนะครับเนาะเจ็ดเก้าอ่าเมื่อนี้เฮาก็มาตามต่อเพิ่นสิพายางไปเบิ่งครับว่า อ่าแม่ตะเคียนที่เคยให้โชคให้ลาภ มานะครับเนาะจะอยู่ อ่าที่ใดครับ เอา โอ้อันนี้คนมาอยู่ข้างพี่นะครับเนาะ อยู่ด้านใน ก็เลย อ่ามาเห็น
ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือไม่อยู่
นี่ครับ
แต่ว่าคนคงอวก
ผู้ขาเข้ามา
ลูกหลานกันมาเบิ้ง
เห็น อันนี้มันต้นมันเสาหินมั้งนี่ครับนี่
เออ
เสาหินแล้ววันนี้ครับเนาะเอา อันนี้องค์งานนะครับเนาะพอไว้กะเดี๋ยว สิได้เข้ามา อ่าพิจารณาเมืองก่อนเนาะครับว่าสิได้ตัวเลขกับตัวใดกับ องค์งานเนาะครับเนาะ งาองค์ปูอ่ะอืมอันนี้
เฮ็ดในสาง
อันนี้ปูยาชีปะขาวป่ะครับนี่ ปูยาชีปะขาวเพิ่น นั่งอยู่นี่เนาะโอ้นั่นไหโบราณตัวนั้นไหม
ไหโบราณจังว่าเห็นเลขสามนี่อันมาเบิ่งดูพอสวัย
โอ้ อืม เอา
ผู้ตาดี
โตวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวะคหโตภควตาธัมโมสันติติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีกิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะติตังยตาริปุริสายุคานิอัตตปุริสาบุคคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนเนยโยปาหุนเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญังเขตังโลกัสสาติ สาธุสาธุพุทธเปิดธรรมเปิดสังฆเปิดจงเปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงชะตาเปิดวาสนาให้กับพวกผู้ขาทั้งหลาย ที่มามือนี้ อ่ามาขอโชคขอลาภจากเจ้าแม่ อ่าผู้ขานายสวัยใจพรมเอาบอกซื้อกันทุกคนเด้อบอกซื้อนามสกุลกันทุกคน ผู้ขานายสวัยใจพรมอยู่บ้านเลขที่หกสองหนึ่งทับสี่หมู่ที่สิบสี่ตำบลมะแขงอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ได้มาขอโชคขอลาภมื้อนี้ ขอโชคลาภจงบังเกิดแก่ลูกหลานที่มาทุกคนเด้อสาธุสาธุธูปที่ผู้ขาจุดไว้นี้คันเป็นโอสามตัวก็ให้เป็นเลขอ่าบนเด้อหรือว่าเลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งคันเป็นสองตัวก็ขอให้เป็นเลขล่างนะสาธุสาธุบุญใดที่ผู้ขา สะสมมาจะทำไว้ตั้งแต่ อ่าตั้งแต่ตอนนั้นยาวไว้จนถึงณปัจจุบันนี้ขอบุญบารมีทั้งหลายทั้งมวลจงมาดลบันดาลในผู้ขาพวกผู้ขาทั้งหลายนี่อ่าพ้นจากทุกโศกโรคภัยให้สมบูรณ์ในรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติไปเถินสาธุสาธุสาธุออกมาเด้อ อ่าลูกหลานมามื้อนี้ก็ขอโชคขอลาภ แต่ว่าตาเห็นแล้วจักสิเป็นตัวนั้นคือมันบ่
อื
คันแม่นๆก็
มพอสวัยเห็นตัวใดค่ะ
อ่า อ่าให้เบิ่งเลขถูกก่อนแต่ว่าเบิ่งเอาเว้าไว้ก่อนเนาะ
ก็ไว้ก่อนค่ะเลขถูก
อ่า เห็นเป็น สามเจ็ดสาม
โอ
สามเจ็ดสาม
้
อืม
มองได้นอ
อืมเห็นแล้วสามเจ็ดสาม
มองได้นอค่ะ
อืม
พ่อสี่ให้เบิ่งได้บ่ค่ะพ่อ
พูดอยู่เทิงๆพุ่นนะ
เทิงใส
เทิงพุ่นนะ
เทิงพุ่น
เออ ตัวบักใหญ่หนึ่งสามเจ็ดสาม
ตัวใหญ่เลยครับ
สามเจ็ดสามสั่นพ่อไสวเห็น
แต่ว่าเลขถูกขั้นตรงกับเลขถูกเด้อเอาขั้นตรงกับเลขถูกก็ให้
ขออนุญาตเด้อครับ
ไปเนาะ
นั่นเด้อ
มองได้ค่ะพ่อ
สาธุสาธุสาธุ
แนมบ่เห็น ให้พ่อไสวสี่ให้เบิ่ง
อยู่ไปไปนั่งลงก็เห็น
อืม
นั่งลงสิเห็นสามเจ็ดสาม สามเทียบตัวน้อยๆกับสามสามสาม เดี๋ยว
เอาพ่อไสวเห็นสามเจ็ดสามเนาะค่ะงวดที่แล้วก็ได้หนึ่งสี่เนาะค่ะลอตเตอรี่
นี่ สาม ตัวนี้ก็สามนี่
ทำไม
ตัวนี้ก็สามหนึ่งสาม
อืม สามเจ็ดสาม
แต่ว่าเห็นตัวใหญ่ยุ่งนี่เป็นสามเจ็ดสาม สามเจ็ดสามเด้อ แต่ว่าจะเห็นคือกันบ่เด้อ
ผมเห็นเป็นหกแปดไหมพ่อ
เอาเอาเห็นเอาเป็นใจกับตาไฟตามัน
อืม
ครับ
โอปอเห็นเป็นหก
ตาไฟตามัน
นี่ไหมครับพ่อ
แปด
นะ
เห็นว่าหกแปด
ตัวนั้นแปดตัวนั้นแปดสามตัวนั้นนะ
เนี่ยหก
นี่แหละเห็นตัวแรกล่ะ
อันนี้หกหรือเปล่าครับ
เห็นเป็นแปด
หกแปดหรือเปล่าครับ
ตัวที่จริงตัวแรกเห็นตัวนี้เป็นแปดนี่นี่นี่
มันบ่
เออแปดนี่
อืมค่ะ
นี่แปดตัวบักใหญ่นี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 ่แปดนี่สามนี่
แมนแมน
นะ
ครับ
โอ้ค่ะแมนความพ่อว่า
สาม อืมแปดนี่บ่เห็นตัวน้อยคือหมูเนี่ยเห็นตัวบักใหญ่ๆเลย
อืม อ๋อเห็นอยู่นะครับเห็นเห็นอยู่นะครับ
เออสามนี่แปดนี่บักใหญ่ๆนี่ดูในกล้องก็เป็นแปดสาม
อื
เนาะ
ดู เอฟซีดูเอาด้วยครับเด้อ
ม สามเนาะ เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆวัน
ดูนะเบิ่งอยู่ไก่ก็เห็นแปดสามตัวบักใหญ่เลยแต่ว่า
แปด
อืม
เทิงกันเป็นสามสามเจ็ดสาม
สาม
เห็นเห็นอยู่เห็นอยู่ไหกับแปดสาม
แปดสามบอกว่า
อืม
อืม
พ่อไสวเห็นแปดสามนะคะ
แปดสาม
ผู้คนเสียง
เอา
แต่เอาตาเจ้าของเห็นเด้ออันนี้ไม่ได้กดได้นี่
ท้ายถูก
กดแล้วผมกดให้อยู่
กดให้ดูบอกอือเอา อันนี้อยู่ที่แม่ตะเคียน อันนี้ถ่ายภาพนิ่งเลย เอาเบิ้งเลขถูกมันที่ได้คือกันบ่
เห็นไหมครับ
เบิ่งเลขถูกเด้อแต่ว่าตาเขาเห็นแบบไปเขาเบิ้งไปก่อน เบิ่งแม่ตะเคียน
แต่เนี่ยสามไหมเนี่ยสามไหม
นั่นแหละสามน่ะตัวใหญ่น่ะ สาม ตัวแปดบักใหญ่เลย
อืมแปดสามหรือเปล่าครับ
เออแปดสามตัวตัวตัวกลางๆนี่แปดสามตัวใหญ่เลยไม่ใช่ตัวเล็กเลย
แต่ทำไมผมเห็นหกแปดสามไหม
อืม อืมเอาแต่ว่าหกพอไม่เห็นเห็นสองสองตัวแค่แปดสาม
หกแปดสามผมเห็นหกแปดสามพ่อ
อืมนะ
เนี่ยพ่อพ่อพ่อมาดูเนี่ยครับ
ไป ครับ เอานี่แปดนี่ตัวใหญ่นี่
แมนครับมึงดู
อืมวงไปเห็นเป็นหกดินี่แปด
หกอยู่ข้างหน้าเนี่ยอันนี้แปด
เออไม่เห็นหกเห็นแต่นี่นี่สามนี่แปดนี่สาม
อันนี้สาม ใช่ใช่ ครับ
เนี่ยเห็นไหม
อืม
เห็นเหมือนกันไหมตัวใหญ่ๆนะสามสามแปดสามนะอืม
จะทำให้เอฟซีดูนะครับเนาะ
เดี๋ยวมารอรุ่น
ซูมดูใกล้ๆเลยนะครับ
อืมแปดสามนี่นี่ก็แปดสามนี่นี่แปดสาม
เลขธูป
อืม
ตัวบักใหญ่หนึ่งนี่นี่
แปด
อืม
แปดสามอืม
สาม
รอรุ่นเลขธูปนะคะ
อ่ะเลขทูบจะได้ตัวใด
มาสามสี่แล้วค่ะ
อืม เอา
ออกมาสามสี่แล้วเลขธูป
โอ้ตัวใหญ่แค่ปวดแปดสาม
เนาะ
เออ
เห็นเห็นชัดเลยนะครับ
แปดสามตัวบักใหญ่หนึ่ง พูดนะ
สามกับแปดตัวเดียวกัน
อืม
แปดสามแปดแปด
อ่านี่ครับพอไว้ให้เบิ่งอีกอันหนึงนะครับเนาะพอไว้มาเห็นแล้วครับอ่าเลขก้นขันครับเลขก้นขันอันนี้ขันที่ว่างอยู่ซื่อๆเด้อครับเด้อว่างอยู่ตั้งโดนแล้วครับแต่ว่าข้างในก้นขันนี่เห็นเป็นตัวเลขนะครับเนาะเห็นเป็นตัวเลขอ่าพอไว้สีเบิ่งนะครับเด้อ
แอดกับสิเลือกแปลเนาะค่ะ
อ่าแต่ว่าตัวนี้เห็นเป็น
แม่ตะเคียน
อ่าเลขสามครับเห็นบ่นี่ครับสาม
ข้างหน้าเพิ่นเก้าเจ็ด
สามตัวใหญ่นะครับว่าตัวน้อยเนี่ยพอไว้เห็นนี่ว่าตัวน้อยครับ
แอดเราไม่เห็นข้างทางเนาะค่ะเนาะ
อ่าตัวกลมๆนี่คือศูนย์นะครับตีเป็นเลขศูนย์นะครับเนาะกลมๆกลมๆตีเป็นเลขศูนย์
พอดี
นะ อ่าตัวนี้เป็นเลขแปดนะครับนี่
ไหนเอา
เลขแปดนี่ครับเห็นบ่ อ่า
แอดเห็นเป็นหาสองสามเนาะค่ะเนาะ
ศูนย์สามแปดครับ นะพอเห็นนี่ศูนย์สามแปดเด้อ อยู่ก้นขันนะครับขันว่างอยู่นี่จะมันจักปีจักศาสตร์ละครับน้ำจนแห้งครับ น้ำมันแห้งแล้วมันก็จะเป็นลักษณะเป็นเลขเนาะครับเนาะอ่าบ่มีคนมาแต่งบ่มีคนมาจับมันหรอกครับมันเป็นของมันเองโดยธรรมชาติ อ่าครับ
ค่ะเนาะเอา
เห็นแบบนี้ครับ
เทียนให้
อันนี้อยู่ที่
มาสร้างหลังคาให้แม่เพิ่นใหม่เนาะหลังคาเพิ่นสิเพิ่นผุพัง
อ่า วัดจันดาววัดจันดาวนะครับเนาะเอา อ่านี่เห็นแล้วนะครับเนาะเอาขอให้มีโชคมีลาภทุกคนทุกคนนะครับเด้อ
แม่ตะเคียนใหม่
คลิปแรกแหกหมานที่ออกมามือนี้ก็ได้แล้วศูนย์สามแปดครับอยู่แม่ตะเคียนกับเห็นเป็นเป็นแปดสามนะครับอ่าอยู่ข้อไหนี่พอไว้กับว่ามันเห็นเป็นสามแปดนะครับอยู่ในก้นขันก็เห็นสามแปดกันครับศูนย์สามแปดครับก้นขันนี่ครับศูนย์สามแปดเอาสำหรับคลิปนี้ก็มีโชคมีลาภกันทุกคนทุกคนนะครับเด้อสวัสดีครับสวัสดียามงามครับ